เริ่ม วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรจ๊ะ เอาพูดตรงๆนะตอนนี้ยังไม่มีความ energy ที่แบบว่าอยากจะบอก อะไรใดๆเลย จริงๆ คือแบบ มันยังไงกันเนี่ย energy ในวันนี้ดูนิ่งมาก ดูแบบ ดูเฉยมาก ดูแบบ ดูแบบ ดูนิ่งอะดู energy แบบ energy คือแบบดูนิ่ง ดูเฉย ดูแบบ energy มันยังไงวะ แป๊บนึงนะ energy ดูเฉย ดูแบบดูปงกับชีวิต ดูอะไรแบบเนี้ย มีไหมมีใครไหม มีใคร energy ประมาณนี้หรือเปล่า แบบดูปลง ดูแบบ ดูเฉย ดูแบบ แล้วแต่มึงจ้ะ จบแบบเนี้ย มีไหม มีอะไรที่เหมือนแบบ แล้วแต่เธอละกัน อย่างเงี้ย มีปะ energy มันประมาณนี้ โอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกว่า เนี่ย ไอเหตุการณ์เนี้ย เดี๋ยวมันจะจบแล้ว เฉยมาก เดี๋ยวมันจะจบแล้ว ไอความเฉย ความนิ่ง ความอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะจบแล้วทุกคน ดูสิ ไพ่อยากบอกอีกว่า good luck ความโชคดีกำลังจะมาแล้ว ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักนะ ขออีกใบหนึ่ง อุ๊ย ใบใครบางคนกำลัง dealing หรือมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงผมดำหรือว่าผิวสีเข้มกว่าตัวเอง ก็เป็นได้หรือเนี่ยหน้าตาประมาณเนี้ยเห็นปะ หรือถ้าใครเป็นคนผมดำอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ นะ มีความ fierce ความใดความมั่นอยู่ในนั้น ขออีกใบนึงได้ปะ protect from a power friend ใครบางคนนะคะ ปกป้องคุณ หรือเพื่อนกำลังปกป้องคุณ หรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเคว้งคว้าง คุณเหนื่อยหรืออะไรเงี้ย คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ คุณมีเพื่อน คุณมีหลายๆคนอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไปหา บางคนเหงา บางคนรู้สึกเหนื่อย บางคนรู้สึกท้อ บางคนรู้สึกแบบ ยอมแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือ ยอมแล้ว แบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ดิ้นไม่ฝืนไม่อะไรแล้ว ปล่อยไปเรื่องเป็นเรื่องของแบบธรรมชาติอะไรแบบนี้ไปเลยก็ได้เหมือนกัน ไพ่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ณเวลานี้นะคะ เดี๋ยวมันจะจบลงแล้ว แล้วคุณกำลังจะโชคดี คุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่มาช่วยบอกช่วยสอนหรือช่วย ให้คุณแบบตื่นรู้อะไรบางอย่างก็ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นผู้หญิงผมดำที่คุณอาจจะได้คุยกับผู้หญิงผมดำหรือเป็นคนที่ นั่นแหละเป็นผู้หญิงผิวสีเข้มกว่าคุณหรือว่าเป็นผู้หญิงผมดำก็ได้เหมือนกันหรือว่าอาจจะมีลักษณะแบบ อาจจะมีเด่นเรื่องดวงตาตาโตก็ได้ตาตีก็ได้แล้วแต่เหมือนกันนะคะ ไพ่บอกว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะถ้าใครรู้สึกเคว้งคว้างหรือรู้สึกอยู่ตัวคนเดียวไม่ว่าจะเป็นตอนนี้กำลังเผชิญอะไรอยู่นะเดี๋ยวมันจะจบลงแล้ว ไพ่บอกประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันซิว่า topic ของวันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องอะไรกันแน่ ขอ2ใบ มีเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความรักนะคะ energy ในวันนี้เป็นประมาณนี้บอก2ใบได้3นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า energy โดยรวมนะคะของทุกๆคนนะคะที่ ดูไพ่อันนี้เนี่ยเป็นประมาณไหนวันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกใช้ไพ่นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่ Oracle นะคะ Oracle เราจะใช้ทั้งหมด ขอดูไพ่ของไพ่โซหน่อยนะคะนี่ไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณได้เรียนรู้อะไรเหมือนมันเป็นการเรียนรู้อะไรบางอย่างตัวคุณและตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ control หรือชอบควบคุมหรือชอบรู้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นคนชอบอยู่เหนือ อะไรบางอย่างแต่ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังนับถืออยู่นะคะ บางคนอาจจะนับถือพญานาคก็ได้บางคนอาจจะเพิ่งไปไหว้พญานาคมาบางคนอาจจะเพิ่งไปไหว้อะไรบางอย่างที่อยู่ริมน้ำนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งไปในสถานที่ที่เป็นป่าเป็นเขาเป็นอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันสิ่งนั้นสิ่งที่คุณนับถือสิ่งนั้นนะคะเขาบอกเขากำลังจะสอนคุณแล้วบอกคุณว่าคุณไม่สามารถควบคุมหรือทำอะไรขึ้นได้นะคะและถ้าคุณอยากได้อะไร ให้คุณตั้งใจที่จะทำมันเองเนาะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอดูซิว่าโซไพ่บอกว่าเขาอยากให้คุณเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดทค่ะบางคนมีการจบอะไรบางอย่างแบบถาวรจบในสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากงานก็มีเหมือนกันจบความสัมพันธ์ในสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์และเพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัวคุณน่ะไพ่บอกว่าความพังทลายความจบหรืออะไรบางอย่างมันไม่ได้แปลว่าชีวิตคุณน่ะมันจะจบวันนั้นแต่มันเป็นการตายและเกิดใหม่ในเส้นทางที่มันใช่กว่าเดิมหรือการจบกับความสัมพันธ์บางอย่างที่มันไม่ใช่เพื่อที่จะเจอในสิ่งที่ใช่นะคะซึ่งตัวคุณน่าจะรู้แล้วแล้วคุณไม่ฝืนอีกต่อไปแล้วนะคะ ดาวนะคะไพ่บอกว่า อะไรที่คุณจำเป็น ที่จะต้องรีลีสออกมาหรือเอาออกไปจากชีวิตนะคะ แล้วคุณอะจะรู้ สิ่งที่มันไม่จำเป็นกับคุณอีกต่อไปแล้วอะค่ะสิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บปวดสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ในเส้นทางปัจจุบันอีกต่อไปแล้ว เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเอาของสิ่งนั้นออกไปอะค่ะคุณจะรู้ คำตอบทั้งหมดของความสงสัยในเหตุการณ์นี้ในสิ่งนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้ สำหรับคนที่ถามคำถามนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง random เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวฟ้าจะมาดูให้ในส่วนของดูฟรีในไลฟ์ถัดไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะไพ่บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพิษให้ตัดออกไปเนาะขออีกใบหนึ่งนะคะสำหรับ energy ที่วันนี้ไพ่อยากบอกพวกคุณในวันนี้นะคะ Pride การมั่นใจในตัวเอง การมั่นใจในตัวเองอ่ะมันดีนะไพ่บอกว่าอะไรวะไพ่บอกว่ามีใครบางคนในที่ energy เยอะพอสมควรเลยเป็นคนที่เหมือนชอบแบบเป็นชีเสิร์ฟหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าให้คุณอะแบบมั่นใจในตัวเอง ภูมิใจในการเป็นตัวเอง ใจดีกับตัวเอง I love myself เนาะ and see myself in everyone นะคะ ทุกๆคนนะจำไว้นะคะว่าในทุกๆคนที่เราเดินไปในทุกๆคนที่เราผ่านมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราเจอทุกๆคนบนโลกใบนี้มันจะมีบางอย่างเหมือนเราเสมอ ให้คุณรักตัวเองเนาะบางคนมีเรื่องของความอิจฉาด้วยอะหรือแบบรู้สึกไม่ชอบหรืออะไรบางอย่างแต่อยากให้รู้นะคะว่าเวลาที่เราไม่ชอบใครอะนั่นแหละมันแปลว่าเราไม่ชอบในสิ่งนั้นอะเรามีในตัวเองเหมือนกันแต่เราไม่ชอบสิ่งนั้นก็ประมาณนี้ Jasmine ค่ะ ใครบางคนเร็วๆนี้ หรืออาจจะมีการตัดสินใจหรือมีการตาสว่างมีการตื่นรู้อะไรบางอย่างไปแล้ว คุณเข้าใจแล้วค่ะว่าทุกๆคนเนี่ยมีความแบบเป็นตัวของตัวเอง แบบไม่ได้เหมือนใคร แตกต่างกันแค่แบบ เหมือนกับ อ่ะแป๊บนึงนะ ประมาณว่าคุณอะเข้าใจแล้วว่าไม่มีใครเหมือนกัน ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง อาจจะมีความเหมือนอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายแล้วอะมันไม่ได้แปลว่าคนคนนั้น คนแบบนั้น คนคนนั้นจะเหมือนในสิ่งที่เราเคยเจอมาก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ อย่า judge คนอื่น ให้เรียนรู้ เราเติบโตตื่นมา ให้เริ่มคิดว่านี่เป็นวันใหม่ เรียนรู้ใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ ประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบสุดท้าย Adversity accept to challenge adversity เนาะ เรียนรู้เนาะ ยอมรับค่ะ ยอมรับในเส้นทางของตัวเอง แล้วก็คิดว่ามันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องที่ดีอะ บางคนอาจจะต้องแบบเอาความรู้ทั้งหมดที่มีมาเผยแพร่ต่อหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณยอมรับมันซะแบบ challenge เนี้ย มันคือแบบเส้นทางที่มันแบบ มันเป็นเส้นทางที่ดีอะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรกับมันอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอย่าฝืน บางอย่างมันเป็นสิ่งที่เราหนีมันมาตลอด แต่จริงๆแล้วบางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องดีๆในชีวิตคุณก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ Present เนาะ ให้ยอมรับค่ะว่าทุกๆอย่างอะที่เกิดขึ้นอะทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นอะค่ะ มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นโชคชะตาหรือมันเป็นช่วงเวลาที่มันต้องเกิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือปล่อยมันไปเหมือนฟ้าเคยได้ยินคนเขาพูดประมาณว่าแบบมันเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้วอะไรแบบเนี้ยเข้าใจใช่เปล่าใช่แหละว่าทุกคนน่ะก็คงจะมีในสิ่งเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เป็นคนของตัวเองได้ทำอะไรได้ทุกอย่างเกิดจากการกระทำและผลลัพธ์ตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้แปลว่าทุกๆอย่างอะ มันจะเป็นแบบนั้นเสมอไปอาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกอะค่ะ เราทำอะไรเราได้อย่างนั้นอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงเนาะ2ก็คือ เราทำอะไรที่มันไม่ดีหรือเราทำอะไรบางอย่างที่มันมีผล ส่งกระทบไปถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้ เลยแต่เชื่อเถอะค่ะว่าไอ้ผลเนี้ยถ้าเวลามันสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะเดี๋ยวมันจะไปเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนแค่วันนี้มันยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันดีกว่าว่าไพ่ทาโร่อยากบอกอะไร มีใคร รู้สึกแบบ เหนื่อยใจไหมแต่ว่าช่วงนี้แบบพอเราปล่อยแล้วมันมีความสุขหรือเปล่า เหมือนเราอยู่กับตัวเองได้บางคนอยากอยู่คนเดียวบางคนแบบ ฉันอยู่คนเดียวก็ได้นะอะไรเงี้ยอุ๊ย ไพ่ดีดเวอร์ใครบางคนกำลังเรียนรู้ในส่วนของงานใหม่ๆหรือคิดที่จะทำงานอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้ทำงานคู่กับแฟนบางคนอาจจะได้ทำงานคู่กับคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะกลับไปดูแลกิจกรรมคุณพ่อคุณแม่ก็ได้หรือบางอย่างอาจจะเป็น อะไรที่คุณต้องเรียนรู้ใหม่แต่ทำกับคนอื่นน่ะ ประมาณนี้ เกี่ยวกับงานนะ เหมือนคุณเคยมองมันแบบนึงอะ แล้ววันนี้คุณมองมันอีกด้านนึงอะประมาณนั้น อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นผู้หญิง ผิวเข้มกว่าคุณผมดำหรือมีผมหยักศกก็ได้นะคะผมสีเข้มอะไรเงี้ยมาบอกหรืออะไรทำให้คุณได้เข้าใจว่าอ๋อสิ่งนี้มันเป็นแบบนี้ได้ด้วยหรออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ Four of Cups นะคะใครบางคนนะคะคุณอาจจะไปชอบใครบางคน ที่มีคนเข้าหาเยอะ ก็ได้เหมือนกันหรือว่าตัวคุณช่วงนี้มีคนเข้าหาแต่คุณรู้สึกแบบว่าไม่อยากคุยอะ เหมือนคุณรอใครบางคนอยู่หรือคุณแบบไม่อยากคุยตอนนี้อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่ลำพังอะไรเงี้ยช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะบางคนอะมีโปรเจกต์มีความคิดอะไรใหม่ๆศึกษาอะไรใหม่ๆช่วงนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากเป็นคนสวยเป็นคนแบบ ดูดีอะ คุณหรือใน energy บางคนคุณอาจจะอยากร่วมงานกับใครบางคนที่ อยากจะให้อะไรดีๆ ให้ของขวัญกับใครสักคนหนึ่งแต่กลัวคุณอะกลัวว่าตัวคุณเองจะผิดหวังก็ได้ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะอะไรเงี้ย เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงผมเข้ม หรืออาจจะเป็นผู้ชายที่มีแบบความ feminine แล้วกันเนาะไม่เอาเป็นเพศ เป็นคนใจดี เป็นคนชอบดื่ม ชอบ drink เป็นคนหน้าตาดี บางคนชอบใส่ชุดสีขาวใส่ส้นสูงก็ได้เหมือนกัน ชอบมัดผมครึ่งหัวก็ได้ หรือว่าแบบ เป็นคนหน้าตาดีอะ เป็นคนมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เป็นคนเก่งด้วย อาจจะเป็นตัว เขาเรียกว่าน่าจะเป็น masculine energy masculine น่ะค่ะ ที่เหมือนไปความต้องการคนคนนี้หรืออะไรประมาณนี้เนาะ ใช่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อะฮะ จากคนที่ อ๋อ มีบางอย่างทำให้คุณเจ็บ ปวด เหรอ เรื่องงานเหรอ ไม่แน่ใจ ขออีกทีนะคะ ขออีกทีหนึ่งนะ เฮ้ย มันมีวงล้อแห่งโชคชะตา ใครบางคนคุณเจอใครบางคนแล้วคุณรู้สึกว่า สิ่งสิ่งนี้มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ อือฮึ ใครบางคนช่วงนี้ปวดหัวมาก แล้วเมื่อก่อนถ้าเคยใจดีอาจจะตอนนี้อาจจะเป็นไอ้นี่ไปแล้วก็ได้เหมือนกันนะ มีความแบบ ต้องตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว มีความเด็ดขาดต้องแบบ คือใครมาทำก็ไม่ยอมแล้วตอนเนี้ยถ้าเมื่อก่อนเคยใจดีมากๆ ไม่มีขอบเขต ตอนนี้มีขอบเขตแล้วแบบ ถ้าเธอมาทำแบบนี้กับฉัน ฉันจะจัดการเธอแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน Justice นะคะ มีการตัดสินใจอย่างแน่วแน่และมีเกี่ยวเรื่องกับความยุติธรรมก็ได้ มีความกลัวด้วย มันเหมือนมี เอางี้นะ ขอดูเรื่องงานเรื่องเงินก่อน ตัวคุณเองอะอาจจะไปเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ในมุมมองแบบอาจจะเป็นเรื่องงานเดิมก็ได้ แต่ว่าเป็นในมุมมองใหม่ก็ได้อะค่ะ จากที่เมื่อก่อนอะคุณไม่เคยสนใจมาก่อน แล้วพอคุณรู้ในส่วนของเนี้ย คุณรู้สึกแบบโอ้โฮมันเป็นขนาดนั้นได้เลยเหรอ มันเรียนรู้ขนาดนั้นได้เลยเหรอ ขนาดนั้นได้เลยเหรอ มันเรียนรู้ขนาดนั้นได้เลยเหรออะไร To you อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
โอ
ที่เกิน
เดี๋ยวโทรหานะไลฟ์อยู่แป๊บนึง
เออโทรไป
โอเค วันนี้วันเกิดน้องสาวนะคะทุกคน น้องสาวอยู่ต่างประเทศเนาะไม่ได้อยู่ด้วยกันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วตัวคุณรู้สึกว้าวกับสิ่งสิ่งนี้มากๆ เหมือนตัวคุณรู้สึกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิดไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย แต่พอคุณได้เรียนรู้สิ่งสิ่งนี้ในมุมมองใหม่อ่ะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรอ แล้วคุณรู้สึกว้าวกับมันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เรียนรู้กับใครบางคนที่เป็นผู้หญิงหรือมีความเป็น feminine นะคะ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบมีคนเข้าหาถึง เป็นคนแบบ เอ้ย เป็นคนแบบมีคนชอบเข้าหาก็ได้ เป็นคนชอบดื่มไวน์ ชอบ บางคนอาจจะชอบทานสเต็ก ชอบใส่เสื้อสีขาว ใส่สีพื้นนะคะ สีขาวสีดำ ทำผมสีเข้มเนาะ เป็นคนเก่งก็ได้ และตัวคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามันงานนี้ ถ้ามันเป็นประมาณนี้ คุณทำได้ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าตัวคุณเองอะ เหมือนผู้หญิงคนนี้มาชี้ให้คุณเห็นว่าตัวคุณเองอะมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดว่าคุณอะเป็นอีก ประมาณนี้ แล้วคุณรู้สึกแบบ คุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกเจ็บปวดกับบางอย่าง แต่ว่าในขณะที่คุณเจ็บอะ คุณก็ยังมีแสงสว่างเนาะ บางอย่างหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกแบบทางตันเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่ก็เป็นไปได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย พอเร็วคุณได้เรียนรู้สิ่งนี้ในมุมมองใหม่ คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นแสงสว่างอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นโชคชะตาอะไรเงี้ย คุณอยากจะลองกับมัน แล้วคุณตัดสินใจแล้ว บางคนอ่ะมีการพูดการคุยหรือมีคนคัดค้านกับสิ่งสิ่งนี้ด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคุณตัดสินใจแล้ว ต่อให้คุณรู้สึกกลัวก็แล้วแต่ในใจอะคุณรู้สึกกลัวนะ แต่คุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าอย่างไร แบบเรื่องเงินอะเป็นหลัก แต่คุณก็คิดว่าคุณอะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนก็ได้เหมือนกัน หมายความว่าค่อยๆ checklist กันไปอะ ทำให้มันย่อยขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เติบโตเพลิดเพลินกับอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช่ คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะทำสิ่งสิ่งนี้ ถึงมันเคยจะ ถึงในใจคุณจะกลัวว่ามันจะเจ็บอะ แต่หรือว่าผิดหวังอะไรแบบเนี้ย มันมีความกลัวหรือการยึดติดอะไรบางอย่างที่คุณเคยแบบอยู่มานานก็ได้นะคะ มีบางอย่าง4ปีนะคะ บางอย่าง4เดือน บางอย่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาณเนี้ย แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณจะไปแบบที่คุณจะเดินไปข้างหน้าหรือ ใช่ มันเป็นแสงสว่างอะ คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือแสงสว่างแล้วคุณจะไปแบบว่า มันแล้วและอีกอย่างหนึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณรักเป็นสิ่งที่คุณชอบด้วยอะไรประมาณเนี้ย เออใช่มันมีคนบอกว่าแล้วถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วถ้ามันผิดหวังจะทำยังไงเหมือนคุณแบบมีคนพูดอยู่อะไรประมาณเนี้ยแต่คุณน่ะรู้สึกว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณแล้วคุณเห็นในศักยภาพนี้แต่ก็สับสนเหมือนกันเพราะว่าคนอื่นพูดเยอะอะไรเงี้ยแต่คุณก็เลือกที่จะมองในปัจจุบันมากกว่า แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า ไพ่บอกว่าสิ่งนี้ทำให้คุณอะเติบโตและมีเงินได้นะคะมันมาจากสิ่งที่คุณชอบมันมาจากสิ่งที่คุณรักมันมาบางคนได้ทำงานกับคนที่รักก็ได้เหมือนกันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ เนี่ยเร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้เลยเนี่ย ไม่เกิน1 เดือนอะ มันจะมีการติดต่อกันมาหาหรืออะไรบางอย่างนะต่อให้แบบชีวิตมันจะดูวุ่นวายอะแต่คุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันล้ำค่าถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณอาจจะไปเจอใครสักคนนึงที่คุณเคยเชื่อมาตลอดว่าคนแบบนี้จะเป็นประมาณนี้แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจหรืออะไรมากมายแต่พอแบบคุณได้เรียนรู้เขาในมุมอื่นหรือคุณไปรับรู้อะไรบางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะปล่อยคนคนนี้ไปไม่ได้แล้วคุณก็พยายามที่จะทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะได้คนคนนี้มาเป็นเหมือนแม่ของลูกพ่อของลูกอะไรแบบเนี้ยเหมือนมีการวางแผนอะไรบางอย่างแต่มันเหมือนกับว่าบางอย่างมันไม่ได้ตรงใจเลยอะไรประมาณนี้ค่ะมีเลข99เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะบางคนอาจจะเห็นเลข991010ก็ได้นะคะแล้วก็มีเลข33ด้วยประมาณนี้เลข111อ่ะมีคนบางคนเห็นประมาณนี้ ตัวคุณเขามาทำให้คุณ เห็นอะไรบางอย่างในตัวเองอะเหมือนตัวคุณอะเป็นได้มากกว่านี้ทำได้มากกว่านี้อะไรแบบเนี้ย หรือคุณกับเขาว่ามีบางอย่างที่มันสื่อถึงกันแบบที่มองตาแล้วก็รู้ใจอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่มันมีอุปสรรคอยู่นะ แต่คุณก็คิดว่าคุณจะผ่านมันไปได้คุณทำได้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ คนคนนี้น่าจะเป็นคนแบบเป็นคนมีเสน่ห์มากแล้วก็เป็นคนขี้เบื่อด้วยอ่ะไม่เป็นคนขี้เบื่อ และจะทำเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองสนใจแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เอ้ยแต่คุณก็รู้สึกสับสนเหรอ ไม่นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบหรือมองอะไรก็ได้คุณก็เลยคิดอย่างนั้นแล้วคุณก็เลยแบบขอแบบ ดูก่อนอะไรแบบเงี้ยบางคนอาจจะมีการย้ายที่อยู่ก็ได้เหมือนกันนะคะกำลังตัดสินใจอยู่เร็วๆนี้เร็วๆนี้แหละ7วัน7สัปดาห์ไม่เกินนี้อ่ะไม่เกินเดือนนี้นะคะ7นาที7วัน7สัปดาห์จะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณต้องเดินทางออกไปเหมือนคุณต้องการประสบความสำเร็จหรือใครบางคนนะคะที่เป็น masculine ต้องการให้ energy feminine นะคะที่เป็นคน ผิวผมเข้ม เป็นคนชอบมัดผมก็ได้เหมือนกันมีอาจจะบางคนอาจจะมีหน้าม้าหรือบางคนชอบใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อยืดหรือว่าชอบใส่เสื้อสีแดงก็ได้นะคะที่คุณคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเขามาในระยะเวลาแบบ5เดือน5อาทิตย์5สัปดาห์ประมาณนี้คุณอาจจะมีการเดินทางหรือเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้หรือมีการขยับอะไรบางอย่างนะคะแต่คิดว่ามีการเดินทางแน่ๆเพราะว่าตัวคุณเองอะ อยาก ผจญภัยในเรื่องใหม่ๆและอยากให้เขายอมรับคุณด้วยใช่คุณตัดสินใจแล้วคือตอนนี้มันอาจจะแบบ เริ่มใกล้กันแล้วถ้าเป็นระยะทางอะค่ะ มันจะใกล้กันไปอีกมีการเดินทางมาหาแน่นอนอุ๊ยไพ่คู่ขึ้น2อันเหรอ ใช่ ตัวคุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรตอนนี้แล้วคุณยังทำตัวเหมือนเดิมอะมันน่าจะเละเทะไปมากกว่านี้อะไรเงี้ย บางอย่างมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับการติดเพื่อนการชอบปาร์ตี้ การชอบให้คนอื่นมาแบบเหมือนแบบ pleaser ตัวเองด้วยเหมือนกัน ตัวคุณเองบางคนอะรอข้อความเขานะ อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรือเปล่า แต่ว่าภายนอกคุณก็ทำตัวชิลมาก ดูแบบไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ย อุ้ยเธอมันมีการขยับเข้ากันจริงๆ ไพ่ Queen of Cup ขึ้นคู่กับ King of Cup เอ้ย คุณเห็นเขาในอนาคตเลย คุณเห็นว่าคนคนนี้ไม่ได้มาหลอกเงินคุณ คนคนนี้เป็นแม่ของลูกคุณได้ คนคนนี้ เป็น คนคนนี้เป็นแม่ของลูก เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูก เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะมีความสุขแบบแอมอะไรนะ abundant อะเออ ทุกอย่าง เอ้ย บางคนอยาก ทำงานด้วยกัน อยู่ด้วยกัน หรือมีการแบบ เออ มันเป็นคู่ Twin Flame แล้วไม่ Four of Wands อยู่ด้วย คนคนนี้เป็นแสงสว่าง คือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนพูดเก่ง มีเสน่ห์ มีคนชอบเข้าหาเยอะก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ไม่ชอบด้วยเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะ เออ เนี่ยมีการ reunion บางคนอาจจะเป็นเรื่องของคนเก่าๆก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะกลับไปจับอะไรเก่าๆที่คุณเคยทำมาแล้วประมาณ2ปีที่แล้ว2เดือนที่แล้ว2ปีที่แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วเอามาปัดฝุ่นใหม่ เงินดีมาก แต่ตอนนั้นคิดอยู่ เงียบอยู่คิดอยู่ แล้วก็มีการทะเลาะกับตัวเอง บางคนอาจจะทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งที่เป็น masculine เหมือนกันก็ได้เหมือนกันนะ หรือ energy บางอย่างไม่ได้คิดว่าทะเลาะกันแต่แบบกลัวการทะเลาะกันกับคนคนนี้ที่คุณจะไปทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่เป็น new project อะ เออ มันน่าจะสนใจอะ คุณน่าจะสนใจมันด้วย แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะเรียนรู้มัน เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ สิ่งนี้อะไรเงี้ย บางคนอาจจะมีการแบบทำงานเกี่ยวกับ creative project ใหม่ บางคนมีการทำเกี่ยวกับ น้ำขนม อาหาร เครื่องดื่ม ออนไลน์ อะไรประมาณนี้ค่ะ ไพ่ใต้สำรับนี่ไง Page of Wands มีการสื่อสารเร็วๆนี้ค่ะ จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ใช่ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ แต่อาจจะยังแบบไม่ได้ดูเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้น แบบดูแบบจริงจังจับต้องได้ขนาดนั้น แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการพูดคุยเรื่อง new project อย่างนี้บางคนอะถ้าเป็นคนคุยกันก็อาจจะแบบมีการอยากขอเป็นแฟนพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ หรือบางคนก็ถ้าเป็นคนเก่าก็อาจจะมีการ reunion กลับมาพูดคุยกันนะคะไพ่ Oracle อยากบอก อยากแนะนำอะไรไหม ขอดูหน่อย นะคะ เป็นไพ่ Fortune Oracle นะทุกคน ไพ่อะพูดประมาณว่าให้คุณทำไปเถอะทำไปแบบไม่ต้องคิดอะไรอะทำเหมือนเด็กทำเหมือนตอนที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำเหมือนตอนที่คุณอนุบาลอะแบบที่คุณแบบก็กูอยากทำอันนี้ก็ทำไปอะไรแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวภายใน1เดือน1ปีนี้แหละเดี๋ยวมันจะส่งผลอาจจะประมาณ10เดือนก็ได้บางคน10ปีแต่จริงๆไม่ถึงนะมากสุด10เดือนบางคนไม่ถึงเลยบางคนแบบ10อาทิตย์10นาที10วัน เนี่ยไพ่ขึ้น Marriage นะคะคุณจะได้เจอคู่ที่เป็นบางคนได้แต่งงานบางคนมีการขอแต่งงานขอ commitment ขอคบหรือบางคนอาจจะมีเกี่ยวกับ ได้เจอ partner ทางธุรกิจก็ได้เป็นคู่บุญคู่บารมีที่จะมาเสริมสร้างเงินเสริมสร้าง สิ่งที่คุณอยากทำได้อะ ไพ่บอกว่ามีการ transform นะคะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องมีการละทิ้งอะไรเก่าๆตัวตนเก่าๆออกให้เป็นอิสระก่อนบางอย่างที่มันไม่ใช่ตัวคุณแล้วปล่อยมันไป หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกลัวอยู่ให้ทำมันเลยฉะนั้นบอกไพ่บอกว่าให้เชื่อใน intuition ของตัวเองนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าตัวคุณเองอยากเป็นอะไรไพ่บอกว่าให้ถามตัวคุณว่าวันนี้ที่คุณทำงานสิ่งสิ่งนี้อยู่กับสิ่งสิ่งนี้อยู่กับความสัมพันธ์นี้อยู่กับอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเพราะตัวคุณอยากอยู่หรือมันเป็นเพราะใครอยากได้กันแน่ไพ่ The Fool ค่ะไพ่บอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะสุดท้ายแล้วอะให้มันปล่อยไปให้มันเป็น ให้คุณกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่และโอบกอดทั้งด้านดีและไม่ดีของตัวเองโอบกอดทั้งความผิดหวังทั้ง การประสบความสำเร็จสุดท้ายแล้วอะ ให้คุณอะเสี่ยงกับ สิ่งสิ่งนี้อะมันเป็นโอกาสอะเข้าใจปะ ใช่เป็นโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปอีกแบบนึงเลยอะค่ะ ไพ่บอกว่าเนี่ยมันคือแบบการผจญภัยครั้งใหม่ของคุณคุณคือตัวตนใหม่อะไรใหม่ๆประมาณนี้นะ ใบสุดท้ายใช่เนี่ยมีการเดินทาง มีการเดินทางบางคนอาจจะแบบ มีคุณต้อง clearing อะไรบางอย่างเก่าๆทิ้งไปนะ ไพ่บอกว่า คุณกำลังจะได้เจออะไรบางอย่างบางคนจะได้เจอเนื้อคู่ด้วย มันเป็นการเดินทางแบบ เร็วมากอะเหี่ยวอะแต่คุณน่าจะไม่รู้ ใช่ The Chariot ขึ้นค่ะไม่รู้จริงบางคนอาจจะมีการเดินทางตอนกลางคืนบางคนอาจจะมีการคิดเรื่องนี้ตอนกลางคืนก็เป็นได้เหมือนกันแต่แบบเป็นม้าทองคำเนาะม้าทองคำมันคือโอกาสแบบโอกาสใหญ่มากๆในชีวิตพวกคุณนะคะเพราะฉะนั้นแบบ อย่างที่บอกอะโก มั่นใจ ตั้งใจโฟกัส แล้วก็หนักแน่นกับสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็ ประสบความสำเร็จมีแบบถ้าคุณตั้งใจกับมันมั่นใจกับตัวเองแล้วอย่าฟังเสียงใครนะคะมีโอกาสที่สิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ divine timing หรือว่าจักรวาลหรือแม้แต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่อ่ะเขาส่งมาเพื่อให้คุณผ่านการทดสอบแล้วคุณได้มีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนไปอีกคนนึงแล้วนะคะ อะไรที่เคยติดขัดอยู่มันจะไม่ติดขัดอะไรที่เคยผิดหวังความรักอะไรที่เคยเจอเรื่องเจ็บเจ็บเจ็บปวดปวดมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะจบลงแล้วเพราะฉะนั้นน่ะอยากให้พวกคุณเชื่อ ในตัวตนของคุณเองนะคะ เชื่อใน intuition ของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นน่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ตัวคุณนะให้ปลดปล่อยมันไปซะ เชื่อในตัวเอง ฟังตัวเองเยอะๆ โอบกอดตัวเอง อยู่หาเวลาอยู่คนเดียวแต่จริงๆแล้ว energy ตรงนี้น่าจะอยู่คนเดียวเยอะพอสมควรแล้วแหละ คิดว่านะคงไม่ต้องบอกเรื่องนี้ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ random จบแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ดู random นี้นะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ทุกๆคนเติบโตขึ้นมานะคะ บอกเลยนะว่าทุกๆอย่างที่มันแบบเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่กำหนดเอาไว้แล้วอะเพราะฉะนั้นน่ะ อยากให้ทุกคนอะยอมรับมันปล่อยมันไปค่ะบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ก็เราไม่ได้เป็นพระเจ้าเนาะเราควบคุมมันไม่ได้เราก็ต้องปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าทุกคนอะคู่ควรกับสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือว่าการงานการเงินนะคะแล้วคุณอะ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นน่ะวันนี้คุณวันนี้กับคุณเมื่อ10ปีที่แล้วไม่เหมือนกันต่อให้คุณเจอเรื่องที่คล้ายกันอะฟ้าเชื่อนะคะว่าทุกคนจะจัดการมันได้ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองค่ะอย่าพยายามไปถามคนอื่นที่เขาไม่ได้อยากมีชีวิตเหมือนเราเรามีเป้าหมายของเราเรามีชีวิตที่เราอยากเป็นเพราะฉะนั้นน่ะ ตั้งใจและทำมันซะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาฟ้าเชื่อว่าทุกๆคนนะคะและ energy ที่อยู่ตรงนี้นะคะคู่ควรกับสิ่งดีๆแล้วก็คู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการแล้วแล้วตอนนี้นะคะทุกๆคนอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นน่ะอยากให้ทุกๆคนมั่นใจตัวเองค่ะแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นว่ามันเป็นรูปเป็นร่างแค่ไหนนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนลงมือทำไปค่ะทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะถึงเวลาของทุกๆคนเองนะคะวันนั้นล่ะค่ะเราจะได้ภูมิใจกับตัวเองมากๆมากกว่านี้มากกว่าทุกวันนี้ที่เราเป็นอยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากได้มันจะมานะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคน สู้ๆค่ะทุกคนค่ะยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการกลับมาไลฟ์อีกนะคะในส่วนของการดูดวงฟรีเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะนี่เป็นช่อง PK สกาทาโร่นะคะเป็นช่องที่เกี่ยวกับไพ่ทาโร่แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกี่ยวกับ Divine Timing หรือ Energy เรื่องดีๆนะคะอันนี้เป็นช่องของฟ้าเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสำหรับคนที่อยากดูดวงหรือว่าอยากดู random อีกครั้งนึงนะคะก็สามารถไปติดตามได้อีกช่องหนึ่งนะคะที่ช่อง Fahsai Phas นะคะช่องนั้นจะเป็นช่องรวมมิตรเลยคือแบบฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำเนาะประมาณนี้โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ